มื้อนี้เลิกงานมาครับ ก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินคือเก่าครับ ก็แวะร้านลาบเนาะครับซื้อลาบ กับต้มครับต้มขมกับก้อยขมครับ เดึกปานใดก็กินครับ ก้อย นี่ครับกินก้อยแซ่บๆครับ เลิกงานมาเดึกก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินนะครับมื้อนี้ ก็สิแวะร้านค้าคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิได้ก้อยมาเนาะครับ นี่ครับได้หลายอยู่ครับ นี่ครับก้อยฉ่ำๆตอนเดึกครับก้อยเดึก สิมีต้มขมเนาะครับถุงหนึงกับก้อยถุงหนึงครับ มันเลิกงานมาเดึกมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินครับปกติก็เฮ็ดกินเองครับถ้าเลิกห้าโมงก็สิได้เฮ็ดกินเองครับ มื้อนี้เลิกเดึกครับเลิกสองทุ่มครับ ก็เลยแวะร้านค้าครับ ซื้อลาบกับต้มมาครับ นี่ครับ มาซดต้มขมๆนำกันครับ นี่ครับผักกับกะสิมีนี่นะครับผักกะหล่ำนะครับ พริกสดกระเทียม โหระพาครับ นี่ครับสดต้มร้อนๆครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันครับ ก้อยจานใหญ่ๆเนาะครับ นี่ครับมื้อนี้ได้กินต้มขมๆครับแซ่บครับมื้อนี้ ชีวิตบ่าวโรงงานหลังเลิกงานก็สิประมาณนี้แหละครับวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ มื้อใดเลิกห้าโมงก็สิได้เฮ็ดกินเองเนาะครับมื้อใดเลิกดึกก็สิได้ซื้อเขากินครับ วนไปอยู่นี่แหละครับกินข้าวแล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ตื่นไปเฮ็ดงานเนาะครับ มาเด้อกินข้าวนำกันครับ